สวัสดีครับวันนี้พบกันกับครูนพดลนะครับ วันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องของการเตรียมสอบเข้าม หนึ่ง นะครับในวิชาสังคมศึกษานะครับเป็นข้อสอบที่คุณครูได้พยายามรวบรวมมาจากหลายที่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางในการ เตรียมตัว นะครับสอบเข้าม หนึ่ง นะครับในปีการศึกษานี้นะครับ จะทำเป็นสไลด์นะครับในส่วนนี้เนี่ยครูจะ ทำทั้งหมดยี่สิบสี่ข้อนะครับก็จะเป็นเนื้อหาของวิชาพระพุทธศาสนาศีลธรรมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่พลเมืองนะครับ อยู่ทั้งหมดยี่สิบสี่ข้อด้วยกันนะครับใน อี พี นี้นะครับเอาละเรามาดูเริ่มต้นกันเลยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับถามนะครับว่าศาสนาใดต่อไปนี้มีความเก่าแก่มากที่สุดนะครับ นักเรียนต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าศาสนาใดที่มีความ เก่าแก่มากที่สุดนะครับศาสนาพุทธคริสต์อิสลามเรามาลองเรียงกันก่อนนะครับว่าศาสนาไหนเกิดก่อนเกิดหลังนะครับ ศาสนาพุทธ นะครับ คริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดนะครับอันนี้ถามแบบจำๆเลยก็คือต้องตอบศาสนา พราหมณ์ฮินดูนะครับมีความเก่าแก่มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับรองลงมานะครับก็คือศาสนาพุทธนะครับที่เก่าแก่เป็นอันดับสองรองลงไป และลำดับที่สามนะครับคือศาสนาคริสต์และลำดับที่สี่คือศาสนาอิสลามที่เก่าแก่นะครับ แต่นั้นศาสนาที่เกิดก่อนและก็เก่าแก่มากที่สุดและยังหลงเหลืออยู่ณปัจจุบันนี้นะครับก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่ประเทศอินเดียนั่นเองนะครับ แล้วก็แพร่กระจายอิทธิพลความเชื่อไปหลายพื้นที่นะครับ ต่อมานะครับหลักสำคัญของศาสนาคริสต์นะครับหลักสำคัญหลักธรรมสำคัญของศาสนาคริสต์คืออะไรศาสนาคริสต์เนี่ยครับพระเจ้าเนี่ยชื่อว่าพระยะโฮวานะครับส่วนท่านศาสดาชื่อว่าท่าน พระเยซูนะครับพระเยซูเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์นะครับมีหลักธรรมคำสอนที่เป็นหัวใจเป็นแก่นแกนของศาสนาคริสต์ก็คือเรื่องของความรักความเมตตานะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ ก็ต้องถ้าพูดไวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนการดับทุกข์นี่แหละครับเป็นของศาสนาอะไรนะครับการดับทุกข์เนี่ยเป็นของศาสนาพุทธนะครับเป็นหลักธรรมสำคัญของศาสนาพุทธส่วนอาสมสี่ อาสมสี่เป็นของศาสนา พราหมณ์ฮินดูนะครับ เป็นของพราหมณ์ฮินดูปฏิบัติห้าศรัทธาหกนะครับเป็นของศาสนา อืมเป็นของศาสนาอิสลาม นะครับ หลักปฏิบัติห้ามีอะไรบ้างนะครับนี่อาจจะเป็นข้อสอบนะครับหลักปฏิบัติห้าประการของศาสนาอิสลามประกอบด้วยนะครับอันดับที่หนึ่งก็คือเรื่องของการ ปฏิญาณตนนะครับการปฏิญาณตน นะครับอันดับที่หนึ่งคือการ ปฏิญาณตน สอง คือการละหมาดละหมาดคือการนมัสการนอบน้อมต่อพระเจ้าพระอัลเลาะห์นะครับห้าเวลาด้วยกันพี่น้องมุสลิมในประเทศไทยนะครับเป็นนิกาย ชุนนีนะครับเวลาละหมาดเนี่ยก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับไปยังเมืองมักกะหรือเมกกะนะครับประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับซึ่งเป็น ศูนย์กลางของศาสนาอิสลามณที่นั่นนะครับเป็นที่ตั้งของวิหารกาบะนะครับ สาม การสกาดนะครับสกาดนี่หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการ บริจาคนั่นเองนะครับการบริจาคทรัพย์สินส่วนหนึ่งของตนเองนะครับเพื่อกับพี่น้องมุสลิมต่างๆนะครับการสกาด สี่นะครับการถือศีลอด นะครับการถือศีลอด ในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับและ ห้านะครับในหลักปฏิบัติห้าก็คือการพิธีประกอบพิธี ฮัจญ์นะครับพิธีฮัจญ์เนี่ยคือการละหมาดใหญ่นะครับการไปถือบุญแสวงบุญที่เมืองเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สาม ข้อใดไม่เป็นหลักปฏิบัติห้าประการของศาสนาอิสลามอ้าวเมื่อกี้ครูเฉลยไปแล้วนะครับลืมดูนะ ข้อใดไม่เป็นนะครับอ่านโจทย์ดีๆนะฮะข้อใดไม่เป็นหลักปฏิบัติห้าประการของศาสนาอิสลามปฏิญาณตนเป็นไหมข้อเมื่อกี้ใช่แน่นอนละหมาดใช่ถือศีลอดใช่เชื่อในวันสิ้นโลกไม่ใช่แต่เชื่อในวันสิ้นโลกจะอยู่ในหลักที่เรียกว่าหลัก ศรัทธาหกประการหนึ่งนะครับคือเชื่อในพระอัลเลาะห์ เชื่อในว่าอัลเลาะห์เป็นเทพเจ้าสูงสุดองค์เดียวสอง เชื่อในบรรดาเทวทูตเชื่อว่าเทวทูตได้นำสารมาบอกแก่ท่านนบีมุฮัมมัดนะครับ หรือมลาฮิกะนั่นนะฮะ สามเชื่อในเหล่าบรรดาท่านนบี นะครับคือนบีมุฮัมมัดว่าเป็นศาสดาองค์สุดท้ายนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับคือเชื่อใน ที่เรียกว่าทุกอย่าง เชื่อในข้อเท็จจริงนะครับทุกอย่างว่าเป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดเลยก็คือคัมภีร์อัลกุรอานนะครับอัลกุรอานเป็นคัมภีร์สูงสุดแล้วของพี่น้องมุสลิมนะครับอัลกุรอานก็แปลตรงตัวเลยนะครับคือการท่องจำนะครับการอ่านเข้าไป แล้วก็เชื่อใน วันสิ้นโลก นะครับวันสิ้นโลกและอันสุดท้ายนะครับก็คือกฎสภาวะ กฎสภาวะเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมาจากอัลเลาะห์นะครับหกข้อนี้คือหลักศรัทธาหกประการของพี่น้องมุสลิมนะครับต่อไปข้อที่สี่หลักตรีเอกานุภาพหรือตรีเอกภาพเนี่ยนะครับคือพระบิดาพระบุตรและพระจิตเนี่ยถ้าพูดอย่างนี้นี่ตอบทันทีเป็นของศาสนาอะไร คือพระบิดาพระยะโฮวา พระบุตรคือพระเยซู พระจิตคือวิญญาณอันบริสุทธิ์นะครับเชื่อว่ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ดังนั้นข้อนี้ตอบเลยก็คือศาสนาคริสต์นะครับตรีเอกานุภาพนะครับ ทบทวนให้นิดนึงนะครับสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธเนี่ยนะครับก็คือ อะไรนะวงล้อธรรมจักรนะครับส่วนศาสนาคริสต์คือไม้กางเขนอิสลามคือ ดวงดาวแล้วก็พระจันทร์เสี้ยวนะครับศาสนาซิกส์นะครับ ก็จะเป็นรูปของ ดาบไขว้อย่างเงี้ยนะครับนะเป็นเป็นสัญลักษณ์ที่ต้องรู้ไว้ส่วนศาสนาพราหมณ์ฮินดู นะครับพราหมณ์ฮินดูก็จะเป็นเครื่องหมายโอมอย่างเงี้ยนะครับอะอุมะแทนเทพเจ้าสามองค์เอาละมาดู การเริ่มนะครับนับศักราชเมื่อท่านนบีมูฮัมหมัดเดินทางจากเมืองมักกะนะครับหรือเมืองเมกกะนี่ไปยังเมืองเมดินะนะครับ เป็นการเริ่มต้นนับศักราชแบบใดของศาสนาอิสลาม คริสต์ศักราชนี่ตรงตัวเราตัดทิ้งรู้อยู่แล้ว พุทธนี่ตัดทิ้งได้ดังนั้นข้อที่เหลือก็คือมหาศักราชกับฮิจเราะห์ศักราช แต่ข้อนี้ตอบนะครับก็คือตอบฮิจเราะห์ศักราชคือปีที่ท่านนบีมูฮัมหมัดอพยพจากเมืองมักกะไปยังเมืองเมดินะ ฮิจเราะห์แปลว่าการอพยพ นะครับการเดินทาง นะครับข้อนี้ตอบข้ององูชัดเจนนะครับ ต่อไป ข้อที่หกนะครับข้อใดไม่เป็นเทพเจ้าสูงสุดตามหลักตรีมูรตินะตรีมูรติของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ตรีมูรติคือเชื่อในเทพเจ้าสามองค์อย่างชื่อว่านะครับอะอุมะเนี่ยนะครับหรือโอมในเครื่องหมายโอมตัวเนี้ยนะครับมีเทพเจ้าสามองค์ที่สำคัญหนึ่งประกอบด้วยพระพรหมพระวิษณุ แล้วก็พระวิศวะพระพระวิพระศิวะโทษทีนะครับพระพรหมวิษณุศิวะ แต่ละองค์เนี่ยมีภาคมีหน้าที่ต่างกันนะครับข้อที่ไม่ใช่คือพระพิฆเนศ พระพรหมเนี่ยมีความเชื่อว่าเป็นพระผู้สร้างนะครับพระวิษณุเป็นผู้รักษาปกป้องคุ้มครองโลกพระศิวะเป็นผู้ทำลายนะครับนะอันนี้ก็คือตามความเชื่อนะครับของหลักตรีมูรตินี้นะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับ คัมภีร์สำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเรามาดูก่อนวิเคราะห์ก่อนกอไก่ไบเบิลขอไข่อัลกุรอานคอควายไตรปิฎกงองูพระเวทไบเบิลนี่ไม่ใช่แน่ไบเบิลนี่เป็นของศาสนาเลยครับ นะครับตอบศาสนาคริสต์นะครับอัลกุรอานนะครับเป็นของอิสลามครูได้พูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับไตรปิฎกเป็นของศาสนาพุทธ ข้อนี้ก็เหลือข้อเดียวก็คือตอบพระเวทพระเวทคือคัมภีร์สำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับพระไตรปิฎกก็เป็น ตะกร้าสามหมวดสามกลุ่มตะกร้าสามใบของศาสนาพุทธประกอบด้วยพระวินัยปิฎกพระอภิธรรมปิฎกแล้วก็พระสุตตันตปิฎกนะครับ เรามาดูนะครับการสังคายนาพระไตรปิฎกเนี่ยที่บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรก นะและบันทึกเป็นภาษาใดข้อนี้ถามสอง สอง สองคำถามนะครับคำถามที่หนึ่งถามว่าเขียนไปละลายลักษณ์อักษรครั้งแรกเนี่ย เมื่อเมื่อครั้งที่เท่าไหร่นะครับและสามบันทึกเป็นภาษาอะไรเป็นคำถามที่สองนะครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ย บันทึกเป็น ครั้งที่ห้านะครับภาษาบาลีนะครับครั้งที่ห้าภาษาบาลีนะ ซึ่งบันทึกครั้งแรกเนี่ยที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยทำที่ ประเทศศรีลังกานะครับทำที่ศรีลังกานะครับ แล้วก็เขียนด้วยภาษาบาลีนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับข้อนี้ตอบข้อที่ห้าเนี่ยนะครับนะไอ้ ข้ององูครั้งที่ห้านะครับโทษที คำกล่าวที่ว่าละชั่วทำดีทำใจบริสุทธิ์นะครับไอ้ที่กล่าวมาเนี่ยก็คือโอวาทสามถ้าเรียนเรียนรู้มาแล้วนะมีความสัมพันธ์กับวันสำคัญใดก็ต้องมาวิเคราะห์กันต่อ กอไก่วันวิสาขบูชาขอไข่วันมาฆะ คอควายวันอัฐมี และงองูวันอาสาฬหบูชาสิ่งที่ตัดไว้ก่อนเลยก็คือ วันอัฐมีนะฮะวันอัฐมีบูชาเนี่ยสอนเรื่องของความไม่ประมาท นะครับความไม่ประมาท โอวาทสามเนี่ยนะครับหรือโอวาทปาติโมกข์เนี่ยนะครับถูกกล่าวขึ้นนะครับในวันเพ็ญ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามหรือวันมาฆบูชานะครับ อันนี้สิบห้า นะครับสิบห้าค่ำ เพ็ญนะ เพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหก อันนี้เหมือนกันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสามนะครับ อาสาฬ สิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะครับ ต่อไปถ้าเขาตบแก้มขวาท่านท่านจงเอียงแก้มซ้ายให้เขาตบคำกล่าวหรือวลีนี้เนี่ยเป็นหลักธรรมคำสอนของศาสนาใด พุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูข้อนี้ตอบง่ายนะครับตอบศาสนาคริสต์ ต่อไปสิบสองวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามอ้าวพูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับเฉลยไปแล้วด้วยข้อนี้ตอบวันมาฆบูชานะครับมีวิสาอาสามาฆะข้อนี้ตอบมาฆะนะครับสิบห้าค่ำเดือนสามจำไว้ทุกอย่างมันจะขึ้นสิบ สิบห้าค่ำซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเนาะ แต่นักเรียนก็ทราบดีแล้วว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ในส่วนที่ เป็นวันสำคัญต่างๆเนาะนักเรียนเนาะครูว่านักเรียนมีความเข้าใจอยู่แล้วล่ะนะครับว่าแต่ละวันเป็นวันสำคัญยังไงบ้างนะ เอาต่อไป ข้อที่สิบสองนะครับหลักธรรมสำคัญของศาสนาพุทธนะศาสนาพุทธคือข้อไหนหลักธรรมสำคัญที่เป็นหัวใจเป็นแก่นแกนเลยนะครับเป็นแก่นแกนเป็นหัวใจเลยก็ตอบอริยสัจสี่ไว้ก่อนประกอบด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค ส่วนพรหมวิหารสี่เป็นหลักธรรมที่ อ่า อันนี้ก็ความจริงอันประเสริฐนะสี่ประการนะครับ พรหมวิหารสี่นี่เป็นหลักธรรมของผู้ปกครองนะครับหลักของผู้ที่จะเป็นใหญ่ในบ้านเมืองต้องมีหลักดังต่อไปนี้ประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาส่วนไตรลักษณ์นะครับคือลักษณะของทั่วไปของสรรพสิ่งเลยนะครับประกอบด้วยอนิจจังทุกขังแล้วก็อนัตตาส่วนไตรสิกขาในการศึกษาตามแนวพุทธประกอบด้วย ศีลสมาธิแล้วก็ปัญญานะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สิบสามอันนี้จะเข้าสู่ในเรื่องของหน้าที่พลเมืองละ นะครับถามว่าข้อใดต่อไปนี้นะครับไม่เป็นบรรทัดฐานทางสังคม บรรทัดฐานทางสังคมเนี่ยนะครับหรือปทัสถานเนี่ยมีเป็นสิ่งที่ใช้วัดนะ สิ่งที่ใช้วัดคนในสังคม นะครับ สิ่งที่ใช้วัดคนในสังคมประกอบด้วยวิถีประชาจารีตและก็กฎหมายข้อที่ไม่ใช่คือข้ององูนะครับดังนั้นตอบข้ององูนะครับ วิถีประชาแปลว่าความเคยชินของคนในสังคม จารีตแปลว่ากฎทางศีลธรรม กฎหมายข้อบังคับที่มีโทษชัดเจน นะครับอันนี้คือ ความหมายคร่าวๆเนาะ ต่อไปนะครับข้อใดเป็นสารภาพที่ได้ติดตัวมาติดตัวมาคือมาแต่เริ่มต้นสารภาพคนเราจะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับคือสารภาพที่ได้ติดตัวมากับสารภาพที่ได้มาภายหลังข้อนี้ถามว่าติดตัวมา ดำจบปริญญาตรีนี้ได้ติดตัวมาใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ไปก่อนนะครับเขียวประกอบอาชีพครูนี้ต้องมาภายหลัง เป็นเพศชายใช่หรือไม่ใช่หรือกำลังจะสมรสข้อนี้ตอบข้อคอควายนะครับแดงเป็นเพศชายคือได้ติดตัวมาแต่เริ่มนะครับ ต่อไปข้อดีของวัฒนธรรมในสังคมไทยถามข้อดีนะ ระบบอุปถัมภ์เป็นข้อดีหรือไม่ติ๊กไว้ก่อน เคารพอาวุโสใช่หรือไม่ใช่ประจบเจ้านายไม่ใช่ตรงต่อเวลาใช่หรือเปล่าเรามาวิเคราะห์ดูสามข้อนี้กอขอแล้วก็งอระบบอุปถัมภ์เนี่ยทำให้เกิดข้อดีทางสังคมหรือไม่ ตัดไปก่อนไม่ใช่นะครับตรงต่อเวลาสังคมไทยมีความตรงต่อเวลาแบบญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอันนี้ไม่ใช่นะดังนั้นข้อที่เหลือก็คือเนี่ยการเคารพอาวุโสเนี่ยเป็นเป็นข้อดีของสังคมไทยคือการให้เกียรติคนที่ มีสารภาพมีความอาวุโสสูงกว่าอายุแก่กว่านะครับ ต่อไปใครเป็นคนกล่าวถึงการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและก็เพื่อประชาชน คำกล่าวนี้อมตะมากนะครับและเป็นความหมายของ democracy หรือคำว่าประชาธิปไตย คืออับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา นะครับ ส่วนจอร์จวอชิงตันเนี่ยเป็นคนแรกประธานาธิบดีคนแรกของอเมริกานะครับ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ดในวันที่สิบธันวาคมของทุกปีมีความสำคัญอย่างไร วันที่สิบธันวาคมของทุกปีเนี่ยนะครับเป็นวันรัฐธรรมนูญ นะครับส่วนวันดินโลกเนี่ยตรงกับห้าทคนะครับวันเปลี่ยนแปลงการปกครองคือยี่สิบสี่มิยอ นะครับ การเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งแรกเริ่มเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะเอาคร่าวๆเนาะ และวันที่ห้าทคเนี่ยเป็นหลายวันนะในของไทยเนี่ยเป็นวันชาติด้วยนะครับ และเป็นวันพ่อด้วยนะใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่สิบแปดข้อใดไม่เป็นอำนาจอธิปไตยอำนาจอธิปไตยเนี่ยคืออำนาจสูงสุดในการปกครองของรัฐของประเทศนั้นนะครับโดยทั่วไปแล้วมีสามอำนาจนะครับ มีสามอำนาจด้วยกันนะครับประกอบด้วยอำนาจนิติบัญญัติบริหารและก็ตุลาการข้อที่ไม่ใช่คือข้อคอควายอำนาจปกครองไม่เกี่ยว นิติบัญญัติดูแลเรื่องกฎหมาย เป็นสำคัญบริหารตรงตัวครับ บริหาร ส่วนอำนาจตุลาการความยุติธรรมการศาลนะครับอันนี้เข้าใจคร่าวๆเนาะต่อไปสิบเก้า ในส่วนราชการใดจัดเป็นระเบียบการปกครองราชการแผ่นดินแบบส่วนท้องถิ่นส่วนท้องถิ่นของไทยนี่มีสองแบบคือปกติกับพิเศษ ปกตินี่คือทั่วไปเลยนะครับก็คือได้แก่ เทศบาลอบตอบจ นะครับ ส่วนแบบพิเศษก็คือแบบพัทยากทมอย่างเงี้ยเป็นต้น ข้อที่ไม่ใช่นะครับข้อที่ใช่นะข้อนี้ตอบเทศบาลกับองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตที่จริงมีอบจด้วยนะ ส่วนจังหวัดอำเภอละเป็นส่วนอะไรจังหวัดอำเภอเนี่ยเป็นส่วนภูมิภาคนั่นเองครับกระทรวงกรม กลาง หมู่บ้านตำบลก็เป็นภูมิภาคนะครับต่อไปกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศข้อนี้ตอบทีเดียวเลยก็คือรัฐธรรมนูญแต่ถ้าเรียงลำดับชั้นของกฎหมายแล้วครับสูงสุดคือรัฐธรรมนูญ รองลงไปคือพระราชบัญญัติ สามคือกำหนดสี่คือกฤษฎีกาในเรียงลำดับกฎหมายนะครับต่อไปข้อใดไม่เป็นโทษทางอาญากฎหมายอาญาคือกฎหมายที่ยอมความไม่ได้ นะครับเป็นความผิดต่อรัฐ มีโทษสถานมีทั้งหมดห้าประการ นะครับมีโทษห้าประการด้วยกันหนึ่งประหารชีวิตนะครับ สอง จำคุก สาม กักขังสี่ปรับ ห้า ริบทรัพย์ ข้อที่ไม่ใช่ก็คือข้อชดใช้ค่าสินไหมทดแทนอันนี้น่าจะเป็นอ่าแพ่งนะครับผม ต่อไปยี่สิบสามการการขอบัตรทำบัตรประชาชนเนี่ยคุณจะต้องมีอายุกี่ปี นะครับยี่สิบสามนะ อ๋อโทษทียี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสอง การขอทำบัตรประชาชนคุณจะต้องมีอายุกี่ปี นะครับโดยทั่วไปนะ การทำขอบัตรประชาชนเนี่ยกฎหมายระบุอยู่แล้วว่าเจ็ดปีแน่นอนดังนั้นข้อที่ตัดไปก่อนเลยก็คือข้อขอไข่กับข้ององูเพราะมันคูณแปดแปดหมดแต่ถามต่อไปว่าอายุการใช้งานเนี่ยของบัตรประชาชนนั้นมีอายุกี่ปี อายุกี่ปีครับข้อนี้เนี่ยนะฮะ ตามกฎหมายเลยเนี่ยเขาระบุไว้ให้มีอายุการใช้งานเนี่ยแปดปี ยี่สิบสามตอบข้อ งอเอ่อกกอไก่นะครับ หัวใจสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย หัวใจสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยคืออะไร ประชาธิปไตยคือการปกครองของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน นะครับยึดเสียงส่วนใหญ่ไม่ละทิ้งเสียงส่วนน้อย มันจะตรงกันข้ามกับคอมมิวนิสต์นะครับคอมมิวนิสต์หรือเผด็จการเงี้ยนะประชาชนจะไม่ได้มีส่วนร่วม แต่นั้นที่จริงแล้วเนี่ยนะครับมันมันง่ายอย่างนั้นเลยนะครับการปกครองของประชาธิปไตยเนี่ยก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชนในการทำอะไรบ้างนะครับเลือกผู้แทนตรวจสอบนะครับถ่วงดุลอำนาจ นะครับแล้วก็เป็นกระบอกเสียงของ สะท้อนปัญหาต่างๆนะครับ เอาละ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนส่วนนี้นะครับนะอาจจะผิดพลาดประการใดหรือเรียงข้อยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ